พูดแล้วฮะเกินเอาสบายดีพี่น้อง โอ้ใส่ไม้จักตันครับนี่
ยัก
กาประมาณประมาณสามสองตันได้ปะ
เออประมาณนั้นแหละถึงว่าทำดอก
ประมาณสองตัน ฮะ
ถึงว่าดอกมันหนักดากดากมัน
โอ้ ที เอฟ อาร์ อีซู ที เอฟ อาร์ ครับ <laughs> อ๋อหักเครื่องเลยพี่เนาะ อยู่ในสวนมาหักมาหักอยู่กระทั่งลาดยาง มันตวนหลุมนี่เนาะ
อ่าพักทั้งลำยางต่อกัน
โอ้ยผุนหลากว่าแต่ผุนไหม ปาด โอ้ ก็ซี่พับเลย แม่งมานี่ เพชรจังไหนเนาะบาดนี่ถอดกระบะออกดำไหมบ่บะ
ดำแล้ว
ดำ <laughs> โอ้ ปกติก็ใส่ขนแต่ยุค่าครับนี่ปีกับคันนี่
อ๋อครับบ่ได้อันนี้เราได้ตัด หัวถ้าขนนี่ละ
โอ้มันก็โดนแล้วเนาะรถมันก็ผุตามอายุ
มาอยู่มัน
อืม อ่าเดี๋ยวจริงมาถอยออก แต่ละคนไปซื้อของ โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่หักกว่านี่หนักกว่าธรรมดาเด้นี่ โอ้พี่น้อง อันตรายครับ รถคีบมาจ้างไหมรถคีบนี่คีบหรือยังอ่ะ เราจะเอาไปยังไงครับบัตรที่นี่ จะเอาไปยังไงบัตรนี่
จากกะกี้ไปโน่นแล้ว
เฮ้ยอย่าว่า โอ้แกไปแกสิขี่ไปเลยครับ ปิดท้ายละขี่ไปจังซี่เลยบ่ครับ
ไปที่แล้วรอมันยมก็ขึ้นมันก็ขึ้นแล้ว
แม่นบ่เผากลางมันบ่อันนี้บ่ โอ้เผากลางมันงัดเด้ เผากลางมันงัดบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่ง เดี๋ยวลองเบิ่ง <laughs> มันขี่ไปได้ก็ขี่ไปก่อน
หนางัดนะ
ต้องลองมันก่อนเนาะ อ่า มันก็หนักจนว่ามันหักกันเนาะว่าหนักธรรมดาเลย อ่าผุนห้อยเพิ่นขูดมา ห้อยขูดมาแต่พุ่น
มาจากสวนดอกมายองยองสะพานยังยองนะ
ฮะ
มานี่ มาธรรมดา
ฮอดยามมันสิหักเนาะจักสิว่าจั่งใด
ขึ้นน้อยๆนี่ขึ้นถนนก็กันน้อยๆนี่
อืม ออกจากสวนบ่เป็นหยัง คือหกหกล้อแหละบางคันก็บืนจนว่าเพลาข้างบ่ขาดบัดสิขาดมาขาดเทิงถนนลาดยางก็มี
ช่วงมันเนาะ
ครับแหมแกว่าแกสิขี่ไปแบบนี้ไหม เอาไม้ออกแล้วโยมๆลงมันสิลง <laughs> เพราะดากมันบิดพื้นจักหน่อย
ฟ้าไทยกันติดแล้วฟ้าใต้ว่าติดแล้วว่างันฟ้าใต้ขูด
โอ้มันเริ่มมันเริ่มค่อยเขินขึ้นเรื่อยแล้ว โอ้
จับดากมันโหนแกะเป้ามันลงดอก
<laughs> แล้วก็ดำไว้ดีๆ
จับดากมันทำคือไว้แก๊สล้น
แก๊สล้น <laughs> มันต้องถอดกระบะออกแล้วเฮ็ดใหม่เออป๊าดพี่น้องจะว่า เดี๋ยวให้แกขนไม้ลงครับ แล้วแกสิไปสภาพใดยังบ่รู้เลยนี่ เกือบเบิดแล้วครับ เกือบเบิดแล้วเบิดแล้วสิขี่ไปลักษณะใดนี่เจ้าว่า ไม้ยูคาได้ประมาณสองตันไหมหรือตันกว่าๆหรือเปล่าอ่าไม่ค่อยถูกครับ โอ้ดำซะหักครึ่งเลยเออยาเด้ออีสุที่ว่าครับ
เรางวดนี้เต็มเต็มเลย
<laughs> วันนี้เต็มๆขายหน้าเลยบ่ <laughs> อ๋อหาเทื่อได้รถค่ารถซ่อมรถคืนได้เนาะบ่า
งวดเปลี่ยนไปมาว่ามันออกไปเป็นสามศูนย์ก็ถูกเพื่อนห้าสิบบาท
อืม งวดนี้เอาไหมหาเทื่อมันก็ได้ค่าซ่อมรถคืนกำลังเคยเห็นมันหักจั่งซี้ล่ะผมก็เคยเห็นแต่ในเขาถ่ายรูปถ่ายหยังมาให้เบิ่ง <laughs> ดีแต่แกเอาอยู่เด้รถหนักพร้อมเนาะ
มันก็เร็ว
โอ้โหโอ้
หัวมันโดดนี่
<laughs>
มันยังไงหัวมันไม่ได้
เมื่อยตัดไม้แล้วพ่อมาขนขึ้นแล้วเมื่อย <laughs> มันเมื่อยเมื่อยถอนออกอีกโอ้ยตาย
มันไปกันไปนะเจ้ามาหอดหน้าบ้านพี่น้องคะ โอ้ยให้จะจะให้พี่น้องเอาไปละวะ
เออ
หอดหน้าบ้านผู้ค้าโก้
เออเราว่าหักเบิ่มหักสองข้างเลยครับพู้นดูเขาซีฝั่งนู้น มันกับผุน้ำแน่
แล้ว
เอาเบิดเลี้ยว ปิดท้ายไปเลยป่ะ
ได้ไปเล่นแล้ว
ต้อง ลองเบิ่งขยับเบิ่งหน่อยๆว่าเผาขางเอ้ยเผากลางมันงัดบ่ แต่มันพอไปได้ก็ไป เออ เฮ้
น่าเนี่ยลืมเหล็กไอ้ นี่หรือเปล่าเนี่ย
เล็กเฉียบเนี่ย
เออ
อยู่หน้าอีกบัดนี่
อยู่ไหนอีก
เอาอยู่หน้าเจ้าของบ่หายดอก เอาหิวเอา
แล่นได้อยู่เบิดอยู่ ไปได้อยู่
เอาทางนี้ เออเอาได้อยู่
เอาเอาหายมาได้ล่ะ
โอ้
เก้าสามศูนย์
โอ้ โอ้ถึงนักแข่งกันได้ป่ะนี่ โอ้ อันนี้ สี่เก้าสามศูนย์ ฮะ ยกยกยกเล็กถึงว่าเข้ากันว่าบัดนี่ โอ้ยกฟ้าไทยถึงว่าเข้ากัน เอาว่าเก็บว่าเก็บ
อายามองมา
เอารถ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  ยกไว้ยกฟ้าไทยตำนะแข่งกันบัดนี้
บ่ได้เบิ่งจะแล้ว ดังปึ๊กแล้วเหรอ เวงเหล็กเวงตับไง
ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วมือนี้มือนี้มือเลิกพอดี
เอา
บ่บ่เขา
โอ้ เอาใส่ทีละขังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่อยู่ทางนี้เขาก่อน
โอ้โห
ลองมือด้วยครับ เออมาทางนี้ต้องสองคน ทางนี้นะ โอ้ไปข้างเดียวได้บ่นี่ มันล็อกได้ข้างนึงแล้วล่ะ
ไปรถโน้นบ้านนิลาดละ
ไก่หอดละละมองขายแต่ว่ารถนี่แม่สิไปยังไดนี่
เลย
โอ้มันก็แข็งเนาะ ไงเราขยับเบิ่ง
แต่เราอยู่เรียนยังไงยังสิเรียนได้อยู่หนึง
ขอเบียงขอของ้อย
โอ้ รถรถรถ
ตบเผามันในนี่บ่
ย่านเผามันงัดไหมครับแต่ว่าก็ลองขยับเบิ่งหน่อยๆมันมาได้อยู่มั้ง โอ้ไปได้อยู่
ไอ้เด็กที่มาผมรถมันเด็กที่
แม่น
รถ
เอาไปท่าน อ๋อเดินทางปลอดภัยครับ แม่ก็สิขี่คอย
ไปยังเร็วเลยคนสนาม